นครดาราโบราณ หอคอยชมดารา ไม่นึกเลยว่าท่านอาจารย์จะเป็นเทพเจ้าที่มอบรางวัลให้ผู้ชนะอันดับหนึ่ง ข้าน่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่มีใครเก่งไปกว่าท่านอาจารย์อีกแล้ว ถึงว่าท่านอาจารย์ถึงกับชับถึงกับชับให้พวกเราคว้าอันดับหนึ่งมาให้ได้ ครั้งนี้เราต้องทุ่มสุดตัวแล้ว ข้ารู้แล้ว เจ้ารู้อะไร ข้ารู้แล้วว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงให้พวกเราสวมชุดพิเศษนี้ <laughs> ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ท่านอาจารย์กลัวว่าถ้าพวกเราแพ้ จะทำให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นลูกศิษย์ของท่านแล้วเสียหน้า ไม่ใช่แบบนั้นเสียหน่อย โอ้ย ลองส่งพลังวิญญาณไปยังที่แผ่นหยกมังกรสิ บนนั้นมีฟังก์ชันเรียกว่ากระดานสนทนาการแข่งขันหมื่นเผ่าอยู่ กระดานสนทนา อืม ลองเข้าไปอ่านสิ เจ้า เจ้าจะเข้าใจว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงไม่ให้พวกเราเปิดเผยตัวตน ข่าวจากแนวหน้า นักข่าวเสี่ยวหยวน ข่าวใหญ่ พบลูกศิษย์คนใหม่ของท่านนักพจน์เต๋าที่เมืองตงจื้อ ข้อมูลลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต๋าครึ่งชั่วโมงก่อน มีคนพบเห็นเด็กสาวตัวน้อยที่อยู่ข้างท่านจานท่านจานท่านเต่าจาน ในงานเปิดตัวที่ตลาดของเมืองตงจื้อ เด็กคนนี้เรียกว่าผู้ฝึกตนหญิง ที่มีผมสีทองว่าพี่หลิงหลิง ดูเหมือนว่านางจะเป็นลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต๋า ความคิดเห็น ความคิดเห็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ เทพมังกรเจ้ายุทธ ผู้ฝึกตนผมทอง ข้าลองตรวจดู ข้าลองตรวจสอบรายชื่อผู้ผู้เข้าแข่งขันแล้ว แต่ไม่มีใครเห็น แต่ไม่มีใครตรงตามเงื่อนไขเลย ราชันแห่งวันอังศูนย์ หรือว่านางจะเป็นเด็กส่งสาร หัวหน้าสำนักระฆังทองแดง พรุ่งนี้ก็เริ่มการแข่งขันแล้ว ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดเกี่ยวกับลูกศิษย์ของนักพจน์เต๋าอีกหรือ เจ้าพวกนี้ทำอะไรอยู่แน่ ข้าเกิดมาไม่ไรค่า ตอนนี้มีการตั้งกระทู้ตามหาข้อมูลอยู่ ใครเจอข้อมูลลักษณะลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต๋าเป็นคนแรก จะได้รับรางวัลหนึ่งร้อยเหรียญดารา ผู้เชี่ยวชาญลงเตรียมตงตาประกาศตามหาข้อมูลลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต๋า ผู้บรรลุเส้นทางแห่งเต๋ารางวัลเหรียญดารา รับซื้อข้อมูลราคาสูง ให้ข้อมูลรับตอบแทน ให้ข้อมูลรับผลตอบแทน ทุกคนสามารถร่วมพูดคุยได้ส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ความคิดเห็น ห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด คะแนน ราชาเซียนตาไวต้าไว โอ้ เด็กสาวผมชมพูที่อยู่ข้างท่านนักพจน์เต๋าในพิธีเปิดงานนี่เอง เจ้ายังแอบถ่ายมาได้ดีอีก สุดยอดมาก สาวน้อยสายพลังเรียกคุย ข้าสังเกตเห็นสาวน้อยสองคนด้านล่างท่านนักพจน์เต๋าในงานเปิดตัว ชุดที่พวกนางสวมใส่มาจากเสื้อไหมสวรรค์อลัมค่า วัสดุชิ้นนี้หายากยิ่ง หากตรวจสอบจากรูปแบบและวัสดุชุด แล้วน่าจะกำจัดขอบเขตของผู้ต้องสงสัยได้ เป็ดน้อยย่างไฟ พูดตามตรงข้าดูถูกผู้เจ้าที่ใช้วิธีแบบนี้ ถ้ากล้าสู้กันตรงๆในสนาม ไม่ใช่ลองเก็บข้อมูลคนอื่น เจ้าอยากลุมล้อมการคัดเลือกตอนคัดเลือกอย่างหรืออย่างไร นักตอบคำถามอันดับหนึ่งเจ้าอย่าทำตัวสูงส่งนักเลย ถ้าใครสามารถเอาชนะลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต่าได้ นั่นจะถือชื่อเสียงที่ใหญ่กว่าการการคว้าชัยชนะเสียอีก ใครๆก็อยากได้ทั้งนั้น เซียนหนุ่มหล่อเหลาถูกแล้ว อาจารย์ของข้าบอกว่าให้หากใครสามารถเอาชนะลูกศิษย์ของท่านนักพจน์เต๋าได้ จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นศิษย์ส่วนตัวในทันที ขี้เมาผู้กล้าหาญ หนึ่งสำนักผู้ส่งหนึ่งสำนักส่งผู้เข้าแข่งขันได้แค่สี่คน ข้าไม่รู้ว่าท่านนักพจน์เต๋าส่งลูกศิษย์ออกมาแข่งขันกี่คน ถ้าส่งได้มากกว่านี้ก็คงดี พวกเราถูกจับตาแล้ว เราประเมินชื่อเสียงของท่านอาจารย์ในหมู่โลกต่ำเกินไป ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันต่างก็จับตามองพวกเรา หากถูกพบตัว พวกเราคงถูกล้อมโจมตีในการแข่งขันรอบคัดเลือก การซ่อนตัวของเราเอาไว้คงเป็นความตั้งใจของท่านอาจารย์ตั้งแต่ คงเป็นความตั้งใจของท่านอาจารย์ที่ไม่อยากให้พวกเราเป็นเป้าหมายในครั้งนี้ ไม่ว่าใครจะมา ข้าก็พร้อมจะกำราบผู้คน ผู้ที่จะได้รับการยอมรับจากท่านอาจารย์จะต้องเป็นข้าเท่านั้น แต่ถึงอย่างไร ข้าก็ยังรู้สึกว่ามีจุดเสี่ยงอยู่ ตรงอักษรสองตัวตรงหน้าอกของพวกเรา หากมีใครคิดร้ายและตรวจสอบไปยังสามดินแดนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นห่วงเทียน ซุยเย่หรือซานไห่ ก็อาจจะเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของพวกเราได้ ทำแบบนี้ดีไหม ยังมีเวลาเหลืออยู่ คืนนี้ศิษย์พี่และเจียงชิวเอาชุดมาให้ข้า ข้าจะปรับแบบให้และเพิ่มยันแปลงกายอีกสองสามชิ้น แบบนี้น่าช่วยปกปิดตัวตนได้ดียิ่งขึ้น อืม มีเหตุผลทำแบบนี้ก็แล้วกัน ดีจังเลยได้ใส่ชุดใหม่อีกแล้ว ดินแดนหมื่นวิถีแห่งความสุข หลิงหลิงอาหนาน พวกเจ้ามายัง พวกเจ้ามาแข่งในมหาประลองเผ่าพันธุ์ได้อย่างไร ท่านอาจารย์อยู่ข้างพวกเจ้าหรือเปล่า คนงานระดับสูงแห่งฮวงเทียนเจี้ย ศิษย์พี่พวกท่านอยู่ที่ไหนกัน ฮั่วเอ๋อและคนอื่นกลับมาแล้วหรือ อืม ท่านอาจารย์มีเราว่างแล้ว เก็บข้าวของเถอะ เราไปสมทบกับคนอื่นกัน นครดาราโบราณ ตำหนักเงียบสงบ ใต้การครอบครองของหงส์ศักดิ์สิทธิ์ผู้รุ่งโรจน์ ท่านนักพจน์เต๋า ท่านนักพจน์เต๋า คนเยอะจริงๆ พระราชวังใหญ่โตมาก นี่คือที่ที่พักของท่านอาจารย์อยู่หรือ ดูจากพิกัดที่อาณาส่งมา ที่นี่ก็น่าจะใช่แหละ หืม ทางนี้ อาหนาน อาหนาน แค่เพียงไปพบอาจารย์จะไปต้องรับรับล่อขนาดนี้เลยหรือ ศิษย์พี่พูดเบาๆหน่อย ถ้าคนที่หน้าประตูรู้เรื่องขึ้นมาแย่แน่ คนที่หน้าประตูเจ้าไปก่อเรื่องอะไรอีกแล้ว ไม่ใช่แบบนั้น คนนั่งนอกนั่นเป็นผู้ที่เลื่อมใสในตัวท่านอาจารย์ดังนั้น บางคนก็เข้ามาขอพบพวกเขาเป็นกลุ่มๆนับไม่ถ้วน ตั้งแต่พวกเราย้ายมาที่นี่ก็มีคนแห่มาเยอะมาก พวกเขาแต่ละคนอยากเข้าพบท่านอาจารย์ทั้งนั้น แต่ในหมู่ผู้บำเพ็ญระดับเต๋าหลายคน เช้านี้ข้าเจอเทพระดับสูงไปกว่าสิบคนแล้ว อาจารย์ไม่อยากพบใคร อาจารย์ไม่อยากพบใคร ให้ข้ากับดอกไม้ พี่หลิงหลิงช่วยไล่พวกเขาไป แต่ยิ่งไล่คนยิ่งมาเยอะ ถ้าผู้คนเหล่านี้รู้ว่าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์จะต้อง ถ้าพวกเขาเหล่านั้นรู้ว่าพวกเจ้าเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์แล้วก็คงไม่ได้เข้าพบกันแน่ แล้วตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ อาจารย์หรือตอนนี้อาจารย์กำลังรับแขกอยู่ ท่านบอกว่าให้พวกเรารอรออดทนรอสักครึ่งชั่วยาม แขกหรือ ข้ากล่าวว่าข้ากล่าวไว้ว่าเมื่อปีก่อน หากยังมีผู้คนของนิกายปีศาจนิรันดร์ปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีก ข้าจะไม่มีการปราณี ได้ยินมาว่าได้ยินมาจากสารเฟิงว่าในมหาประลองหมื่นเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ เจ้าคือคนที่เสนอตัว เจ้าคือคนที่เสนอตัว เป็นเทพผู้ถ่ายทอดการสืบทอดด้วยตัวเอง นำชีวิตมาเป็นเดิมพันใช้วิธีการนี้เพื่อพบข้า เจ้าต้องการสิ่งใด ผู้นำตระกูลซู หากการตายของหญิงชราเช่นข้าสามารถดับความโกรธของท่านนักพจน์เต๋าได้ ชีวิตนี้ของข้าก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว การมาครั้งนี้ข้าอยากจะทำการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับท่าน ข้าต้องการใช้ความลับที่ถูกเก็บซ่อนนับแสนปี เพื่อแลกเปลี่ยนกับคำสัญญาของท่าน ความลับนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอดีตของท่านกับเย่เสวียในอดีต เรื่องในอดีตตอนที่ข้ายังเยาว์วัยนั้น ข้าในตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนางอีกแล้ว แต่ถ้าข้าบอกท่านว่าในตอนนั้นว่า เรื่องทั้งหมดที่นิกายปีศาจนิรันดร์ทำในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่เย่เสวียต้องการล่ะ มันเป็นเพียงความลับใน มันเป็นเพียงความลับที่ผิดพลาดในอดีต ช่วงเวลาที่ยาวนานถึงแปดแสนหนึ่งหมื่นปี เจ้าคิดว่าข้าจะยังใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้อีกหรือ หากท่านไม่ใส่ใจจริงๆ เหตุใดตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ท่านถึงไม่เคยให้ใครย่างกายเข้าสู่ดินแดนพักของศักดิ์สิทธิ์เลย คนอื่นอาจจะยังไม่รู้แต่ข้าในฐานะ แต่ในฐานะที่ข้าเป็นอาจารย์ผู้ชี้นำเย่เสวีย ข้ารู้ว่าท่านเพียงเห็นหน้านาง จึงไม่ได้ลงมือสะสางเรื่องในอดีต นี่คือความทรงจำในอดีตที่ข้านำออกมาให้ท่านดู ชีวิตของเจ้ากำลังลดลง หลังจากที่ข้าหลังจากที่เจ้าบรรลุเต๋าในปีนั้นเหล่าผู้อาวุโสทั้งแปดทั้งแปดตระกูลใหญ่ และสภาผู้อาวุโสได้ร่วมกันตั้งคำสาปเป็นพันธมิตรสัญญาชีวิตและความตาย หากใครเปิดเผยความลับนี้จะสูญเสียเต๋าจิตตกบุสู่วังวน ปีศาจและไม่เข้าสู่วัฏจักรอีกเลย ข้าฝึกฝนมาหลายปีแต่ยังไม่สามารถก้าวหน้าไปได้เลย ข้ารู้ว่าตัวดีข้ารู้ว่าชีวิตนี้ใกล้จะจบสิ้นแล้ว ข้าจึงไม่มีอะไรต้องกังวลอีก เย่เสวียได้แลกชีวิตของตนเองเพื่อบรรลุเต๋าและทำให้นิกายปีศาจนิรันดร์ไม่สามารถลงมือกับท่านได้ แต่นิกายปีศาจนิรันดร์กลับไม่รักษาคำสัญญา นี่คือความจริงใจในอดีตเรื่องทั้งหมดเป็นคำสั่งของสภาผู้อาวุโสเอง ออกไปเองโดยพลการเพื่อกำจัดท่าน เย่เสวียไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย นับตั้งแต่ที่นางเข้าสู่แดนปีศาจสวรรค์นางก็ขาดการติดต่อกับโลกภายนอก เวลานับแสนปีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลายสิ่งหลายอย่าง ข้าเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น การได้รู้ความจริงในอดีตทำให้ข้าในตอนนั้นสามารถปล่อยวางบางอย่างได้ แต่สำหรับข้าในตอนนี้มันไม่มีความหมายอะไรมากนัก แต่ช่างเถิดข้ายอมรับในคุณค่าของมัน บอกมาว่าเจ้าต้องการสิ่งใด นิกายปีศาจนิรันดร์และท่านมีความบาดหมางกัน ข้าไม่มีสิทธิ์ข้าไม่มีทั้งสิทธิ์และความสามารถในการไกล่เกลี่ย แต่ข้าหวังว่าท่านจะเมตตาไว้ชีวิตตระกูลซู และอย่าทำลายจนหมดสิ้น ทำลายจนหมดสิ้นเจ้ายังรู้อะไรอีก ในการประลองครั้งนี้นิกายปีศาจนิรันดร์ส่งอัจฉริยะรุ่นเยาว์ออกมาเต็มที่และยังมีผู้ฝึกตนระดับเซียน ขึ้นไปรวมตัวกันดินแดนโบราณนอกเส้นทางนอกเขตเส้นทาง การที่ท่านการที่ท่านใช้อัญมณีต้นกำเนิดเป็นรางวัล ท่านพจน์เต๋าหรือท่านกำลังจะคิดจะลงมือกับนิกายปีศาจนิรันดร์ จะลงมือหรือจะลงมือหรือไม่ไม่ใช่ข้าแต่ จะลงมือจะลงมือหรือไม่ไม่ใช่ข้าที่เป็นผู้ตัดสินนิกายปีศาจนิรันดร์และดินแดนเทพแห่งชีฮวงพวก หากพวกเขารู้จักสงบเสงี่ยมและปฏิบัติตามกฎข้าก็จะไม่ทำอะไรแต่หากยังดื้อรั้นและหาเรื่องใส่ตัวคิดจะทำลายระเบียบหมื่นโลกและมิติแห่งกาลเวลาข้าก็จำเป็นต้องกำจัดพวกเขาให้สิ้นซาก ท่านนักพจน์เต๋าแล้วนี่คือนี่คือลูกแก้วรวมเต๋าดอกบัวฝนจากสวรรค์สามารถฟื้นฟูเต๋าจิตของเจ้าได้ สิ่งที่เจ้าขอข้าตกลงแล้วและข้าต้องการแลกเปลี่ยนบางอย่างกับเจ้าลูกแก้วนี้ถือเป็นมัดจำ ท่านต้องการให้ข้าทรยศนิกายปีศาจนิรันดร์หรือท่านก็ได้รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หากข้ามีใจทรยศมันจะไม่ใช่แค่เต่าจิต มันจะไม่ใช่แค่เต่าจิตแตกสลายเท่านั้นนอกจากนี้ตระกูลซูในตระกูลในตระกูลใหญ่ทั้งแปดแล้วก็เป็นเพียงตระกูลปลายแถวแม้แต่คำพูดของข้าก็ไม่มีอิทธิพลเพียงพอจะเปลี่ยนแปลงคำพูดจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของสภาผู้อาวุโสได้ไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องลำบากถึงขนาดนั้นเจ้า เจ้ารู้สึกอะไรบ้าง พลังเต่าที่สับสนวิถีชีวิตที่สูญเสียหรือว่าเจ้าบาดเจ็บหรือ อืมนี่เงื่อน อืมนี่คือเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนไม่ต้องทรยศคำสัตย์สาบานปีศาจสวรรค์และไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเจ้าหลังจากนี้เจ้านำ เจ้าจะนำตระกูลซูไปให้ถิ่น หลังจากนี้เจ้าจะนำตระกูลซูตั้งถิ่นฐานในดินแดนของเผ่าปีศาจข้าจะจัดคนไปรับเจ้า ท่านต้องการให้ข้าทำอะไร สิ่งที่เจ้าต้องทำนั้นมันง่ายมากนำข่าวว่าข้าบาดเจ็บกลับไปและบอกให้ผู้สูงในนิกายปีศาจนิรันดร์รับรู้